ถ้าพูดถึงในช่วงนี้นะคะ พระเอกนางเอกที่มาแรงแซงโค้ง แล้วก็ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นหนุ่มบี้และสาวมิวแห่งเวทีเดอะสตาร์ค่ะ ซึ่งสองคนนี้นะคะ นอกจากจะเป็นนักร้องมาแล้ว ยังต้องมารับบทเป็นนักแสดง แถมล่าสุดตอนนี้เขายังต้องกลายมาเป็นนางแบบและนายแบบมืออาชีพอีกด้วย เพราะว่าล่าสุดเนี้ยสองคนเนี้ยเขาถูกฉกตัวไปถ่ายแบบลงปกให้กับนิตยสารชื่อดังถึงสองฉบับด้วยกันนะคะ เบื้องหลังความสวยงามที่เราเห็นนั้น โอ้โห น้องอุ้มบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ได้มาแบบง่าย ๆ เลย ไปดูดีกว่าว่าเขาจะต้องโพสท่ากันแบบเออสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน แล้วจะสู้กับดิฉันได้หรือเปล่านะคะ เออ อันนี้ก็ต้องไปชมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะรู้นะ คุณผู้ชมบางคนต้องคิดแน่ๆเลยว่าวันนี้เนี่ยอุ้มมาเนี่ยแบบว่า มุกเก่าเก่าเดาก็พอรู้แหมแต่ถึงจะมุกเก่าเนี่ยแต่ว่านายแบบนางแบบที่จะพาไปดูกันในวันนี้เนี่ยไม่เก่านะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นพระนางจากละครเรื่องรอยอดีตแห่งรัก ที่จะลงจอฉายให้ได้ดูกันในวันจันทร์นี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้เนี่ยน้องบี้กับน้องมิวเดอะสตาร์เนี่ยเขาควงคู่กันไปถ่ายแบบด้วยนะคะ อยากจะรู้ว่าลีลาเป็นยังไงเนี่ย <laughs> มึงมายารีพอร์ตไม่พลาด ตามไปดูกันเลย เรียกว่าทั้งฮอตและมาแรงแซงหน้ารุ่นพี่ในวงการไปแล้วนะคะสำหรับคู่พระนางน้องใหม่จากละครรอยอดีตแห่งรัก ทั้งหนุ่มบี้และสาวมิวเดอะสตาร์ที่ช่วงนี้ต้องเดินสายถ่ายแบบเป็นแพ็กเกจคู่ให้แฟนๆได้ดูกัน เริ่มจากแฟชั่นสุดเก๋กูดกับนิตยสารทีวีพูลที่ทั้งคู่โดนจับแปลงโฉมเป็นเทวดาและนางฟ้าหน้าใส
น่ารักน่ารักชอบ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 
แถมยังมีไม้คทาไว้คอยเสกคุณผู้ชมให้รักให้หลง เฝ้าติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยล่ะค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์เทวดาธรรมดาสบายๆทั่วๆไปครับแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะใส่รองเท้ามาผิดคู่นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
เล่มนี้ชอบที่มันเป็นคอนเซปต์ของหนูเป็นแบบนางฟ้านางฟ้านิดนึงอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักมีปีกมีแบบว่าคทาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะชอบ
การเตรียมพร้อมของการถ่ายแฟชั่นก็คือนอนให้เยอะๆฮะแล้วก็ตอนเช้าก็จะกินเยอะครับเดี๋ยวพุงออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ที่จะสังเกตว่าเนี่ยเมื่อก่อนเวลาเขาใส่เสื้อเปิดไหล่เนี่ยเขาจะเวลาถ่ายเขาถ่ายเขาจะปิดอย่างเงี้ยให้เดี๋ยวให้ผมไม่บังบ้างของเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะนี้ proud to present มากโชว์อะไรเงี้ยโหแบบผอมลงแล้ว
ต่อกันติดๆกับนิตยสารภาพยนตร์บันเทิง ที่ทั้งคู่ต้องออกลีลาโพสท่าแบบถึงเนื้อถึงตัวอะอะอะแต่แฟนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะงานนี้แทนที่ทั้งคู่จะมีอาการเขินอาย กลับกลายเป็นฮาแตกแทนค่ะ
ทำปากจูนิดนึงพระเอก ยื่นหน่อยยื่นหน่อยพระเอก
สำหรับแฟชั่นเซ็ตนี้ทั้งคู่ก็ได้ออกลีลาท่าทางที่ไม่เคยมีโอกาสได้โพสต์มาก่อน แต่ที่ดูจะถูกใจสาวมิวที่สุดก็คงจะเป็นท่านี้ละค่ะ เพราะมีโอกาสได้หยิกแก้มขาวๆของหนุ่มบีที่ในละครรอยอดีตแห่งรักทำไม่ได้ค่ะ
โอ้สะใจเลยยิกไปเลยยิกไปเลยไม่ค่อยเจ็บไงคะเพราะว่ามีหลายชั้นอะไรอย่างงี
เอ้ อ
ดึงออกมาแล้วตึง <laughs> ให้กำลังใจเวลาถ่ายแบบเหรอคะอ๋อก็เพิ่งจะได้ยินอยู่เมื่อกี้เนี่ยค่ะว่าโอ้ทำไมเราผอมลงจังเลยนะ
อืม ใช่
แต่ว่าหน้าก็ยังไม่ค่อยลงนะอะไรอย่างนี้
เฮ้ย ก็พูดให้เป็นกำลังใจในการลดต่อไปฮะถ้าเกิดผอมลงเจอเลยเขาจะเฮ้ยดีใจเขาไปกินต่อกินต่อก็อ้วนขึ้นอันนี้ก็ต้องติดนิดเอ้ยผอมลงนะแต่ว่าหน้ายังอ้วนนิดนึงเขาจะเฮ้ยจริงเหรอจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปอ่า
อืม
แหมดูเป็นห่วงเป็นใยกันซะจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ขอบอกว่าถึงสาวมิวจะต้องใส่ชุดที่ทีมงานตระเตรียมให้ มาโพสท่าหน้ากล้องก็เฮอะแต่เสื้อตัวเก่งแล้วกลับเป็นตัวนี้ ที่หนุ่มบี้ลงทุนควักกระเป๋า ซื้อให้นางเอกคู่ขวัญคนนี้กับมือเลยล่ะค่ะ
ลดราคาจากพันเก้าอะไรอย่างเงี้ยเหลือพันสามไม่รู้ว่านั้นแบบว่านึกอะไรไงคะหรือว่าอาจจะคิดว่า เออสงสัยทำให้นางเอกคนนี้เจ็บมาเยอะแล้ว
ได้ยินอย่างนี้แล้วใครที่เข้าใจว่าหนุ่มบี้ขี้เหนียว ไม่ยอมซื้อหนังสือที่น้องมิวเคยเอามาขายเล่มละ ห้าสิบ บาทแล้วล่ะก็ เปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วนะคะ เพราะล่าสุดเนี้ยหนุ่มบี้เขาทุ่มทุนซื้อเสื้อตัวละตั้งหลายตังค์นะคะ วันนี้อุ้มก็ต้องขอขอบคุณนิตยสารทีวีพูและนิตยสารภาพยนตร์บันเทิงนะคะ ที่อนุญาตให้เราเข้าไปซอกแซกกับสองหนุ่มสาวหน้าใส น้องบี้และน้องมิว ถ้าอยากเห็นภาพสวยๆในลีลานางแบบนายแบบของทั้งคู่แบบเต็มๆแล้วล่ะก็เราดูกันบนแผงหนังสือ และพลาดไม่ได้เด็ดขาดกับฝีมือการแสดงละครเรื่องแรก
ฉันไม่มีวันให้อภัยเธอหรอกเธอต้องรู้สึกผิดกับเรื่องนี้
รอยอดีตแห่งรัก
ตลอดไปจนวันตาย
ที่จะมีให้ดูกันเต็มๆ วันจันทร์นี้หลังข่าวภาคค่ำทางช่อง ห้า ค่ะ